ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก อุ๊ย ไม่ใช่แฟนนะคะ ลุยไหนลุยกันตลอด เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เจี๊ยบเสมอ ทุกฉากทุกมุมของเมืองไทย เที่ยวแบบไหนก็ประทับใจ เป็นเพื่อนสนิทคุณแม่มานาน แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทเจี๊ยบไปแล้ว นี่ไงคะ อนุสาร อสท คู่มือนักเที่ยวที่คนไทยภูมิใจ ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก อุ๊ย ไม่ใช่แฟนนะคะ ลุยไหนลุยกันตลอด เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เจี๊ยบเสมอ ทุกฉากทุกมุมของเมืองไทย เที่ยวแบบไหนก็ประทับใจ เป็นเพื่อนสนิทคุณแม่มานาน แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทเจี๊ยบไปแล้ว นี่ไงคะ อนุสาร อสท คู่มือนักเที่ยวที่คนไทยภูมิใจ ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก อุ๊ย ไม่ใช่แฟนนะคะ ลุยไหนลุยกันตลอด เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เจี๊ยบเสมอ ทุกฉากทุกมุมของเมืองไทย เที่ยวแบบไหนก็ประทับใจ เป็นเพื่อนสนิทคุณแม่มานาน แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทเจี๊ยบไปแล้ว นี่ไงคะ อนุสาร อสท คู่มือนักเที่ยวที่คนไทยภูมิใจ